สวัสดีครับไร่บุญตาสวัสดีครับผม วันนี้วันที่ 31 มกราคม 2568 นะครับ เวลา 15:30 น.บ่าย 3:30ครับ แดดยังมีอยู่ อันนี้เราใช้พลังงาน ไอแสงอาทิตย์นะครับ ใช้แผ่นโซลาร์เซลล์4แผง แต่กำลังเครื่องตัวนี้นะ เดี๋ยวให้ดูลงไปให้ดูก่อน พามาเบิ้งระบบน้ำนะครับวันนี้ เครื่องตัวนี้น่าจะมีกำลังอยู่ที่ 1,500 วัตต์ เดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆนะครับ อันนี้ไม่ใช่ตัวข้างล่างนะครับ อันนี้เป็นตัวที่อยู่ข้างบน ไผ่บงหวานเบอร์ 9 กับเบอร์ 2 ที่ปลูกใหม่นะครับ หลายท่านอาจจะอยากเห็นนะครับ นะครับผมซูมให้ดู นะครับ นี่คือกำลังวัตต์กำลังไฟของปั๊มของผมนะ ว่าผมให้น้ำระบบยังไง อันนี้เป็นพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ แผงโซลาร์เซลล์ นี่ติด4แผงครับ แต่แผงขนาดกี่วัตต์กี่อะไรผมจำไม่ได้ครับ แล้วก็พาไปดูไม่ได้เพราะมันอยู่บนหลังคา แต่รูปลักษณะเป็นอย่างนี้นะ ดูดน้ำ3นิ้วออก3นิ้วครับ ไปดูกัน ไปดูน้ำกันครับ ว่ามันออกยังไงกัน เดี๋ยว ตอนนี้ ต้องออกตัวก่อนครับ น้ำ อันนี้เบอร์ 9นะครับ น้ำจะออกไม่ได้เยอะหัว เพราะว่านี่มันบ่าย 3:30แล้วครับ 15:30 น.ละ แดดมันจะอ่อนมากครับเห็นไหมครับแดดมันอยู่ตรงนี้ แดดอยู่ตรงนี้ปกติมันจะอยู่ข้างบนหัวเรานี่ครับเห็นไหม ข้างบนหัวเรานะแต่ตรงเนี้ย ดูจากเงาครับนะครับบ่าย 3ละปกตินะผมจะไม่ให้น้ำแล้วนะอันนี้ผม ต่อน้ำระบบน้ำเพิ่งเสร็จ คือ มันจะ เครื่องเราจะทำงานหนักเกินไปครับไฟหมายถึงว่ากำลังไฟมันน้อยนะผมจะปกติจะให้แค่ถึงบ่าย 2:30ประมาณ 10 โมง 10 นาฬิกาถึง 14:30 น.แค่นี้ครับเอาระยะเวลาแค่นี้ให้น้ำนะครับ นอกนั้นผมจะเป็นแค่ปั๊ม submerse ที่ว่าดูดจากใต้ดินขึ้นมาครับ อันนี้ผมพามาดูระบบน้ำก่อนนะเห็นกันไหม เห็นไหมครับเห็นน้ำไหมผมไม่ได้เข้าไปดูใกล้นะ ปกติจะเปิดแถวนี้ได้ด้วยนะเดี๋ยวเปิดให้ดูครับ <coughs> แต่ตอนนี้ไอ้ประมาณว่า มันเบาลงหน่อยครับแดดมันเบาลงผมก็เลยปิดไว้อันนี้จะเอาขี้เถ้าไว้ใส่ไผ่ นี่เราเพิ่งจะวางระบบน้ำกันนะครับ วางระบบน้ำยังไม่ได้ถมนะเพราะเราจะถมดินอีกรอบหนึ่งเพราะว่าเราลองน้ำก่อน ทดลองแล้วแบบว่าโอเคดีแล้วเราค่อยถมครับเพราะเราจะไม่ได้ขุดรื้อใหม่ทำใหม่ ผมทำอย่างนี้นะระบบน้ำที่สวนผม ไม่ต้องไปงอแบบงองับงับงับหลายรอบ เพราะว่ามันจะ แรงน้ำมันจะไปไม่ดีครับจากประสบการณ์นะ อันนี้ก็ดีเลย เราให้2ต้นต่อหัวไปเลยครับเพราะผม ปลูกห่างกันหน่อยมันระยะห่างประมาณ4 เมตรนะครับ ระหว่างแถวประมาณ2 เมตร ปกติผมจะปลูก ที่แนะนำไอ้ลูกค้าปลูกถ้าอยากให้ประหยัดหัวสปริงเกอร์หรือว่าประหยัดแบบต้นทุนในการให้น้ำก็2 คูณ 2 คูณ 2แล้วเว้นสัก4หมายถึงอย่างนี้ครับ อันนี้2ระหว่างเนี้ย2 คูณ 2ใช่ไหมครับแต่เราจะมาเว้นตรงเนี้ย4 2 คูณ 2แล้วก็4แบบนั้นก็ได้แต่ ดีสุดก็คือ2 คูณ 4ไปเลยครับ นี่ ระยะแถว2 เมตรระยะนี้4 เมตรนี่คือดีสุดแล้วครับ เดี๋ยวผมจะ ปิดน้ำตัวนี้ไว้ก่อนเนาะปิดน้ำตัวที่เราให้นี่ก่อน เพราะตอนนี้แดดมันเบาแล้วครับเดี๋ยวผมจะไปให้โซนนู้นก่อน นี่ผม พามาดูระบบน้ำกันก่อนเฉยๆครับ หรือว่าเปิดให้ดูเลย <laughs> ตอนนี้ถ้าเปิดพร้อมกันใช่ไหมครับมันจะมี1 2 3 4 5 6 7 8 8 8เส้น8เส้นแบบนี้ครับ8เส้น8แถว แถวละประมาณ8ตัวครับที่ผมปล่อยพร้อมกันนะ ก็จะได้อยู่หรอกสัก เท่าไหร่อ่ะ8 5 40ก็น่าประมาณ50-60หัวอยู่ครับ เพราะว่าเวลานี้นะแต่ถ้าเวลาตอนเที่ยงเราต้องเปิดหมดนะครับเพราะว่ามันแยกกันตรงนี้ เราต้องเปิดพร้อมกันให้หมดถ้าไม่งั้นแรงดันมันจะดันเยอะเดี๋ยวท่อแตก เดี๋ยวมันจะดันเยอะไปแล้วก็ มันจะไม่มีประโยชน์เฉยๆเพราะว่าน้ำมันจะกว้างไปครับดูขนาดนี้ยังกว้างแล้วนะนี่ตกมาถึงนี่ไม่มีประโยชน์อะไรแล้วนะครับนี่ตกมาถึงนี่กออยู่นี่แต่ตกมาถึงนี่และรัศมีมันไกลเกินเห็นไหมครับ แรงไปก็ไม่ดีไม่มีประโยชน์แล้วก็เปิดพร้อมกัน100หัวประมาณอย่างเงี้ยครับแต่ต้องประมาณสัก ช่วง ไอ้ 11 นาฬิกาถึงบ่ายโมงเนี่ยเป็นเวลาที่ให้น้ำพลังงานแสงอาทิตย์จะดีมากเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมจะซูมไปให้ดู ไอ้ว่า ไอ้ อะไรนะ แผ่นโซลาร์เซลล์ผมอยู่ไหนใช่ไหม เมื่อกี้ปั๊มเราอยู่ตรงนี้นะครับมีท่อมาเนี่ยครับ แผงผมจะอยู่บนหลังคานู่นนะเดี๋ยวผมซูมให้ดู นู่นนู่นเห็นไหมครับ อ้าวซูม10ไปเลยนั่นนั่น นั่นแหละแผงโซลาร์เซลล์ผมนะ มา เราก็ย้อนกลับคืนมาใหม่ กลับคืนมา กลับคืนมาตรงนี้บริเวณน้ำเราประมาณ1 ไร่นะครับที่เราขุดหลุม พักน้ำไว้น้ำผมอุดมสมบูรณ์มากดู เขียวหลุม งามครับเป็นน้ำที่ไม่เสียนะครับน้ำที่สะอาดมาก โอเคมาพูดถึงเรื่องน้ำตรงการวางกันต่อ เดี๋ยว ถ้าใครสนใจเรื่องน้ำอีกก็เม้มไว้นะครับเดี๋ยวผมจะมา ตอบทีละเม้มสองเม้มไป นะ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกทีนึง ถ่ายแบบ ละเอียดที่ว่าแบบคนที่อยากต่อระบบน้ำครับ ว่า ควรต่อแบบไหนทำยังไงเพราะจากประสบการณ์ผมนะครับ ผมวางครั้งเดียวเลยนะเพราะผมเคยมีประสบการณ์จากสวนข้างล่างมาแล้วครับมันจะมีสวนข้างล่างเนาะเดี๋ยวให้ดูก่อนให้ดูอีกรอบนึง <laughs> โทษนะครับ นี่ดูเลยเนี่ยสวนอยู่ข้างล่างบ้านนะครับมันจะมีประมาณไผ่400กอตรงนั้นนะ ไผ่400กอเห็นไหมครับอยู่ หลังจากบ้านไปอีกประมาณ400กอแล้วก็มีเงาะมีอะโวคาโดอย่างเงี้ยประสบการณ์เรามีแล้วตรงนี้นะ ไอ ประสบการณ์เรามีแล้วเราก็เลย นำมา ปรับจุดนี้ ปรับจุดนี้ก็ต่อแล้วก็ไม่มีผิดพลาดนะครับระวางระบบแบบนี้ไม่พลาด เดี๋ยวผมจะใส่เส้นนี้ เรามาติดเขาเรียกเอเวใช่ไหมที่ว่ามัน มีไอเหมือนส่งอะครับส่งสองอันคู่กัน เหมือนลูกสูบปุ๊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 บเราจะส่งน้ำขึ้นไปข้างบนนู่นมันไกลไงครับเราต้องมาติดตรงนี้ ตรงนี้ติดเอเวอันนึง แต่ตรงนี้เราไม่ต้องติดละเพราะตรงนี้มันใกล้กันกับท่อเมนหลัก3นิ้วเรา เราก็จะไปติดตรงโน้นอีกมุมนึงกับตรงนี้มุมนึงแค่นี้ครับติด2ที่ แค่นี้เอาอยู่ ฝั่งนี้ เราก็ให้อีกรอบนึงเพราะมันเป็นเมนเดียวกันไงครับถ้าเราเปิดพร้อมกันอย่างเงี้ยเปิดได้นะแต่มันเบา เปิดได้นะครับอันนี้ผมเปิดผ่านไปละเปิดรองน้ำไปละ เปิดได้แต่มันจะเบาเพราะมันดึงกันเห็นไหมครับ เพราะเราประหยัดต้นทุนไงครับถ้าเราจะเดิน คนละเส้นมามันก็เปลียงงบอีกเพราะท่อ2นิ้วแพงมากครับ <laughs> นิ้วหนึ่งยังก็ว่าแพงละเราก็ทำ safe ๆเอา เราจะมาเปิดพร้อมกันหมดก็ไม่ไหวครับเราก็แบ่งครึ่งกันเนาะ แบ่งวันหนึ่งเรามีเวลาอยู่ตั้งเท่าไหร่อ่ะสมมติว่ามีเวลาตั้ง10 โมงใช่ไหม10 นาฬิกา 11 นาฬิกาก็1 ชั่วโมง12ก็2 ชั่วโมง13 14นู่นมีเวลาเกือบ 4-5 ชั่วโมงครับ เรามาให้น้ำให้ไอ แค่อันละชั่วโมงก็พอแล้วครับ ที่เหลือเราก็พักไว้เราก็ทำแบ่งเป็น3จุดก็ได้ครับ นี่1 ชั่วโมงอันนั้น1 ชั่วโมงแล้วก็อันนี้1 ชั่วโมงก็ได้ครับนี่บริเวณนี้1 ชั่วโมง เนี่ย อันนี้1ล็อกนี้1 ชั่วโมง ล็อกนู้น1 ชั่วโมงล็อกนี้อีก1 ชั่วโมงแค่นี้ก็จบแล้วครับ ไม่ต้องไป เปลืองต้นทุนเราด้วย เราก็ไม่ได้เดินถดซะหน่อยครับเราก็ให้น้ำตามปกติเรา เนี่ยตรงท้าย เราก็ได้หมดอะครับ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนี่มันน้ำมันเบาแล้วครับ นี่มันบ่าย 3:30แล้วไม่ใช่จะ4แล้วเหรอเนี่ยจะ4 โมงเย็นแล้วเหรอ10 จะ 16แล้วมั้ง ตอนผมถ่ายก็ดูก็เมื่อกี้ อันนี้เราก็ปิดไว้ครับ ใครอยาก รู้เรื่องน้ำอะไรก็ ลองเม้มไว้นะเดี๋ยวผมมาแยกทำให้ดูใครอยากดูอะไรแบบละเอียดผมจะถ่ายให้ผมเอาใจแฟนๆอยู่ละ แค่ผมมีเวลา หรือว่าใครอยากสนใจเข้ามาชมสวนเดี๋ยวผมบอกเบอร์ไว้ก่อน สวนของเราตั้งอยู่ตำบลภูหออำเภอภูหลวงนะครับนี่ ตำบลภูหออำเภอภูหลวงจังหวัดเลย แปลงที่เราเห็นอยู่นี่คือแปลงไผ่บงหวานเบอร์9คือเราสางกอละเราจะทำไผ่นอกฤดูแต่ไอ้ชุดนี้ผมสางกอออกแต่ผมจะทำ ไอ้เป็นไผ่ เป็นพันธุ์ไผ่เป็นต้นพันธุ์ไผ่ครับเป็นเบอร์9ทั้งหมดตรงนี้ครับเบอร์9ตรงนี้จะมีเบอร์9กับเบอร์3แต่ตรงนี้จะเป็นเบอร์2ครับ เบอร์2จะอยู่ฝั่งนี้เพราะว่าทำไมต้องมีเบอร์9กับเบอร์3เพราะว่าเบอร์9ผมต้นพันธุ์ไม่พอตอนนั้นน่ะ ผมก็เลยต้องเอาเบอร์3มาแซมไว้แต่เราแยกไว้อยู่ครับอันไหนเบอร์3อันไหนเบอร์9นะ ตามนี้ครับ ต้นมันจะเป็นเล็กๆหน่อยนะเพราะเราเอาพันธุ์ไผ่ปีแรกแล้วก็ดินตรงนี้ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่เราก็เลยบำรุงด้วยการใส่ขี้ไก่ นี่ขี้ไก่แกบ ขี้หมูขี้เถ้าอะไรเราก็จะอัดใส่ปีนี้ครับเพราะเราเอาต้นเราปีนี้เราเอาปีแรกนะ เราจะเอาหน่อปีแรก เราเอาไม่นานครับไอปีนี้นะเพราะว่าเราจะเก็บไว้ทำเพราะต้นเขายังเล็กไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ โอเคครับ เรามาบอกสถานที่กับใครที่สนใจเนาะกับเบอร์โทรผมไว้ก่อน เบอร์โทร 093 1619 256 093 1619 256 นี่เบอร์ส่วนตัวผมเลยนะครับ แนะนำให้โทรดีกว่าคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์บางทีผมไม่เห็น ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามา รับชมและติดตามผม ขอบคุณที่ให้กำลังใจกันเรื่อยมานะครับผมทำสวนมาประมาณ4ปี5ปีแล้วแหละถ่ายลง YouTube ช่องนี่แหละช่อง YouTube ช่อง TikTok อะไรอย่างเงี้ยครับก็ ทำไปเรื่อยครับ แต่พยายามเน้นโทรเลยนะครับถ้าใครอยากรู้เรื่องต้นพันธุ์หรืออยากเข้าชมสวนผมยินดีแนะนำเท่าที่ผม รู้และสัมผัส มากับตัวเองให้ข้อมูลได้ตาม ที่แบบยังไงความรู้ผมครับ เท่าที่ผมมีความรู้ผมให้หมดเลย เอานะครับคลิปนี้ผมจะฝากไว้เพียงแค่นี้เดี๋ยวผมจะมาถ่ายคลิปสั้นๆแบบการให้นงให้น้ำมาอีกลง ช่องทางไปเรื่อยครับ <laughs> ฝากติดตามด้วยนะครับ สวนเราตั้งอยู่ตำบลภูหออำเภอภูหลวงจังหวัดเลยนะครับไร่บุญตาไร่บุญตานะครับ ไร่บุญตาปลูกพืชผสมผสานจังหวัดเลย โอเคคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมผมด้วยฝากกดติดตามกดให้กำลังใจด้วยนะครับไปจริงแล้วนะบ๊ายบายขอบคุณครับสวัสดีครับ